โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งยศริกาสวัสดีผมไปยืนชื่อว่า My Time at Sandrock อีกหนึ่งครั้งครับทุกคนวันนี้เรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมอีกแล้ว ลงเหมืองกันเถอะอยากลงเหมือง เฮ้ยจริงๆแล้วอยากทำอื่นมากกว่าได้น้ำด้วยป่ะเฮ้ยเราทำกี่เครื่องได้ป่าวะเราทำ2เครื่องก็ได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อน้ำ <laughs> เกินไปป่ะเกินไปป่ะ ทำกระจกละกันนะครับกระจกไม่ค่อยมีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห double กระจกนี่หว่าเพิ่งเห็น เรา craft บล็อกหินอ่อนเพิ่มนะครับเอาตามนี้ ใส่น้ำเข้าไปหินพลังงาน อันนี้ยกเลิกก่อน ไป craft แบบ ทำทิ้งไว้ดีปะวะ อย่าเพิ่งทำเลย ดูไว้ก่อน ประกาศจับอันนี้ถามตอบเพิงหูอันนี้หามีอันแล้วก็หยิบไม้ไปด้วยโอเค หามีอันดีกว่า ไปหาเฉยๆไม่ได้คิดอะไร <laughs> ตัวติด เล่นเยอะไปไม่ดี อยู่ไหนนะ กล่องไหนอะกล่องที่เก็บไอเนี่ย ผมไม่มีเลยเหรอวะ ไม่มีกล่องไหนเป็นกล่องที่ผมเอาไว้เก็บไอ้นี่เลยทุกคน ทุกคนก็งงว่าเก็บอะไรอะพี่เก็บการุณอะหรือที่เรียกว่าแร่อะ ของเตาะสาวชั้นดีเลยนะ หาก่อน ขุดหาของไปเตาะสาวเพิ่ม ไม่เป็นดอกไม้ให้เก็บเนี่ยเห็นปะมาละได้ละกรุณาฟังฉันให้จบจบจบไม่ใช่ ที่มาขุดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมมาหาไอ้นี่ด้วยครับไอ้หินอะ หาหินแล้วก็ได้เป็น เขาเรียกอะไรว่าหินอ่อนไปด้วยนะครับจะได้ทำอย่างอื่นได้ เพราะหินอ่อนดูทรงแล้วมันใช้เยอะ ซีบักทอนต้องใช้ปะวะกองกรวด ผมไม่อยากเก็บกรวดแบบเก็บมือเลยอะ เฮ้ยว่าแต่บนนี้มีอะไรให้เก็บปะ ต้องมีปะวะปีนได้อย่างเงี้ย เห็นรอบข้าง ตรงนั้นมีสะพานไม้มีต้นไม้หนึ่งต้น มีกระบองเพชร ไม่ค่อยมีอะไรชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เนาะ โอเคเอาหินอ่อนอีกอัน แล้วก็เดี๋ยวกลับไปอัปเกรดเครื่องกันนะครับผมได้อัปเกรดอุปกรณ์ชิ้นอื่นสักที มดแดงโถน้ำผึ้ง <laughs> ภารกิจใครอ่ะ เอลซี่ ทำไมเหรอ
Good day, partner.
สวัสดีจ้าเพื่อนเองพร้อมไปขี่ม้ากับฉันหรือยังฮะ
Ready to get your ride on? Yeehaw!
ยูฮู งั้นเราไปหาเราคู่ที่ฟาร์มกันเถอะ
Let's go talk to my pa at the ranch.
เขามีม้าเช่ารายวันให้คุณเช่าไปกันเถอะเดี๋ยวฉันเดินตามเอง
He can lend you a horse for the day.
อ๋อขี่ม้า
Hey, Pa! I brought the new builder.
เราคู่ดูสิจะพาใคร มาฉันพร้อมสอนเพื่อนใหม่ขี่ม้าแล้วเร็วเข้าเอาตัวดีสุดของเราออกมาเลย
I want to teach him to ride. Bring out the finest out.
Well, now, my little buttermuffin sweetie pie,
เรื่องนี้นะลูกสาวที่รักของ พ่อพ่ออยากช่วยนะแต่ ลูก
I'd love to help out you and your friend here.
ก็รู้ ดีนี่ว่าม้าของเราไม่ได้ให้ ยืมฟรีๆนะ
Aww.
พ่อ
Don't you paw me,
เรียกก็มีประโยชน์แล้วนะลูกพ่อไม่ให้ฟรีหรอก
little missy.
พ่ออะ
Aww.
Well,
เอาเถอะ ยอมก็ได้
I guess it couldn't hurt just this one time.
ครั้งนี้ครั้งเดียวนะไม่มีครั้งหน้าแล้วนะ มีม้ากับกระทิงว่ะความเร็วทำไมกระทิงมันมีให้กระทิงเอาม้าแล้วกัน จองม้าเช่า เอาละจูงม้าออกมาให้คุณแล้วตอนนี้คุณแค่ขี่แต่ระวังด้วยล่ะม้าพวกนี้ของฉันมันต่างสามารถเลิกบ่นแล้วนะพ่อขอบคุณรักนะบ๊ายบายพวกเราไปกันเถอะ ไปกัน ไป ต้องทำไงอ่ะต้องเดินตามปะ
Excuse me, ma'am.
คุณป้าทุกคนถามได้ไหมที่เพิ่งไปที่เมืองชาชียังไม่ได้
Might I have a word?
ทักทายสุภาพสตรีที่สง่า
I'm new to Sandrock and
งามของคุณเลยเสียมารยาทจริงๆเลย
I would be.
My stars!
โอ้สแต็กลงมาฟังพ่อหนุ่มอาธาร่าคนนี้สิคำพูดจาสุภาพมากเลยเล่นทันทำ
You listen to that? I reckon that must be the phrases of a bona fide.
อะไรไม่ถูกเลยละ
Well, what can I do you for, newcomer?
พ่อหนุ่มอยากถามอะไรเรื่องน่าฟังหรือว่า
Looking for goodies? Or just a place to kick up your heels?
ฉันทำ ฟาร์มที่เมืองชาชีมาหลาย สิบปีแล้ว รู้เรื่องทุกอย่างเลย ละ
I believe you. I'm Ernest, by the way. I'm here on the behalf of the
อยากรู้เรื่องของโจรที่ชื่อโลแกน
Oh, well, here's my way. If you want to write about something.
นักข่าวเหรอ
Is it my cologne?
หรือว่าใส่เจ้าของมาผิดกันนะ
You, builder,
จริงสิเจ้าของเวิร์กช็อปเอาตอบคำถามฉันสักสองสามข้อไหม
despite all that, I don't suppose.
ไปถามสารกลางเหอะ
Yes, I've tried that.
งั้นคุณถามฉันก็ได้อะ
Really? For this interview, please try to be as objective as possible.
คำถามแรกรู้จัก
<coughs> First question.
โลแกนจริงไหม
Do you know Logan personally?
ไม่รู้จักแค่เคยได้ยินใช่ไม่รู้จักครับ
That's all right. Tell me what he looks like. I mean,
โลแกนอยู่ใส่หน้ากากเอาไว้ใคร
have you seen the posters around here?
ก็มองออกรบกวนช่วยบรรยายหน่อยได้ ไหม
They really couldn't have found a picture of him without a bandana?
พูดความจริงไปเลย คุณไม่เคยเจอเขาเหรอ ไม่เคยเจอจริงๆเว้ย
So you've never... Logan's accomplice, the man who helped him on the train.
รู้ไหมเขาชื่ออะไร
What do you know about him?
คู่หูของเขา เหรอจำไม่ได้วะ
What's his name?
ชื่อชุนละกัน
Haru and Logan.
ชุนกับโลแกนเนี่ยเหรอโอเค
In any case,
ตอบความจริงบวกไป 12 point นะผม
they sent me here to just bandits?
โอเค อะไรอะ นักข่าว น้อง สาวถ้าจะไม่คุณตามใช่ไหมตั้งแต่
Hey there, kiddo.
เมื่อวานแล้วมีเรื่องอะไร
I seem to keep...
I'm fine.
หรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกหรือว่าหลงทางหา
Are you lost?
I'm not lost.
แม่ไม่เจอเหรอเปล่านะ
I live here.
อยู่ในทรายนู่นไง
My mom.
Ah, I see.
เรื่องอะไรวะเนี่ย แล้วมันเป็นเรื่องยาวขนาดนี้แล้วผมต้องไปขี่ม้าต่อป่ะฮัลโหล
Sweetie, where do you live?
บ้านอยู่ไหนเนี่ยฉันพาคุณกลับบ้านแล้วกันไม่ต้องห่วง
No, you're Ernest, the writer.
คุณชื่อเออร์เนสใช่ไหม งั้นคุณก็คือ นักเขียนของคดีทับทิมใช่ไหม
Did you write the Maltese?
<laughs>
อ่านหนังสือฉันเหรอใช่ ใช่ใช่หนังสือฉันเอง
Oh, you're a fan, huh?
แหละ
Oh, that would be great!
อยากได้เซ็นใช่ไหม
Hey, anything for a fan.
เยี่ยม โอเคเขียน
Jasmine. That's Jas.
ซูชินซูซินแปลว่าดอกมะลิ โอเคเสร็จแล้ว
Huh.
ชอบตรงไหนของหนังสือฉันมากที่สุดล่ะ
And Jasmine, sweetie.
ที่จริงแล้วฉันว่าเรื่องนำ
Actually,
มันออกจะจับแพะชนแกะ
I thought the story this...
ไปหน่อยนะจับแพะชนแกะเดี๋ยวนี้เด็กรู้จักมันยากด้วยเหรอเนี่ย
Contrived?
I'm not finished. The characters are paper thin,
ละครคุณสร้างได้แบบเลื่อนลอยจุดหัก มุมของพล็อตเรื่องทื่อๆปูเรื่องมาไม่ชัดเจน
and if you'd even been paying half attention,
สำหรับงานเขียนไม่ได้ประทับใจเลยสู้งาน แรกๆคนนั้นยังไม่ได้เลย
you can see
<laughs> Well,
I'm your primary demographic.
ฉันคือหนึ่งในกลุ่มผู้อ่านเป้าหมายน่ะ
actually, as you can clearly see.
Wow, look.
เหมือนโดนด่านะนายอ่ะ
You really can't please everyone.
ถ้าเขียนจะติดจริงทุกคนไปหมดแต่เธอถูกจากสถิติอย่างฉันเหมาะกับเด็ก อายุต่อ 12 ปี
She's kind of right, though. My novels have only ever really come the Maltese.
เออ อ่ะ
It was nice running into you.
บวก5แล้วกันไปคุยกับนู่นก่อนโอ้โห quest มันแบบไอ้นี่กันทุกคนเอาม้าเอ้าอ๋อให้เราขึ้นม้าเหรอ กด R ขึ้นกด F ขี่ โอเค มาแล้วมาแล้วขี่ตามมาแล้ว ดูเหมือนคุณจะสนุกนะไม่ต้องห่วงนะฉันจะขี่ไม่เร็วมาก ไม่เร็วเหรอเนี่ย เร็วกว่าผมอีก ไปไหน โอ้โห ม้าสู้อัลปาก้าผมได้วะไม่ใช่ โอเค อ๋อคือให้วิ่งตามชัดๆเลยอ่ะ ฮ่าขี่ม้าไม่ง่ายใช่ไหมไม่เป็นไรนะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็ชินเอง แหละ
You can rent a horse from a pa anytime you like.
ถ้าอยากขี่ม้ามา เช่าม้ากับเราคุณได้ทุกเมื่อเลยนะ
But what you really ought to do is head over to Construction Junction and get yourself a stable added to your homestead
แต่ที่ง่ายสุดก็คือไปหาไฮดี้ที่ จังชั่นเพื่อให้เขาสร้างโรงม้าให้คุณก็ได้ เลี้ยงม้าเอง 2-3 ตัวคุณน่าจะกลายเป็นหนุ่มเลี้ยงม้าเต็มตัวแล้วละ
so you can keep a horse of your own. Just a horse owner,
หนุ่มเลี้ยงหมา
if you don't prefer that nomenclature.
<laughs> หนุ่มเลี้ยงม้าฉันพูดอะหมายถึงเลี้ยงม้าเท่านั้นไม่ใช่ด่าคุณนะ
I had a lot of fun with you today.
วันนี้มีความสุขมากที่ขี่ม้ากับคุณบ๊ายบายนะต่อไปก็ขี่ม้าบ่อยๆล่ะ
I'll see you around. Keep on riding!
ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตยืมม้าอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปแล้วงั้น ไปหาเผิงหูกัน ภารกิจโคตรรัดตัว เพราะขี่ม้ามาเร็วขึ้นจริงๆนะนิดนึงอะ ตรงไหนวะเนี่ยทำไมภารกิจมันซ้อนทับกันนะ ถึงแล้วเพิงหู คุยได้ปะ E ครับผม มีอะไรเหรอไก่อ่อนอ้อประสาทจับสินะทำได้ดีมาก เรียบร้อยครับการช่วยเหลือได้รับรองเท้ารับรองวิญญาณทะเลมานะผม ขอลงม้าก่อนนะ อาวิโอ งานอีกแล้วเหรอเราอะ
Hey! Last time you were
ช่วยส่งสินค้าอีกครั้งได้ไหม
How wonderfully this is the storage bar.
ได้โอเค
Originally, it's imperative you
ส่งของอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก่อนไปส่งของเราไปหามีอันก่อน เพราะว่ามีอันน่าจะสำคัญกว่าในทุกๆเรื่อง ไปครับเดินไปหามีอันกัน เจ๊บอยู่บ้านเหรอวันนี้ไม่ได้ไปไหนเหรอเนี่ย อ้าวลง บ้านของมีอันทำไมประตูเปิดอยู่วะนะ ไม่ปิดประตูเหรอ มีอัน
Good job.
ทำได้ดี มากหมายถึงว่าเตรียมวัตถุครบหมด
Covered as well.
แล้ว
Let's just take a good rest today and start our special building.
วันนี้พวก เราพักผ่อนกันเถอะพรุ่งนี้เช้าจะมาทำ วัดกันกับคุณนะ เรียบร้อยครับ
Hello, I'm in the process of.
เอานี่ไป การุณ บวก4เลยว่ะ
See ya.
โอเคแล้วก็
Howdy.
เล่นกันไพ่สูตรต่อก่อน ส่ง หมาป่าไป อุ้ยชน หมาป่าชนว่ะไปเลยหมูป่า เฮ้ยเขาส่งหนูมา ส่งหนูมาแล้วใช่ไหมเจอหมูป่าซ้ำ ไงล่ะ รอบสุดท้ายเจอเขามีโอกาสที่จะออกหมูป่าสูงมากส่งหนูไป เสมอว่ะ ไม่แพ้ไม่ชนะซะงั้น โอเค
Catch you later.
ขอบคุณครับ เรียบร้อยเยี่ยมมากครับผม ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วเดี๋ยวภารกิจอะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้มีความรู้ใหม่เพิ่มนะครับด้านเข้าสังคม ออเดอร์อยู่ใน3อันดับแรกในด่านเวิร์กช็อปด้านรัตนาเพิ่มขึ้นรางวัลเพิ่มมาเพิ่มขึ้น ถ้าออเดอร์สูงกว่าความต้องการจะเพิ่มโบนัสอีก 10% เมื่อคุยกับ NPC ได้รับตอนออเดอร์สำเร็จเพิ่มขึ้น 10% อ่ะนี้ดีกว่า โอเค ขี่ม้ายากอยู่เด้อ ดูไปนิดนึงครับ ตีสำเร็จเป็นแผ่นเดียวเราคอยมีอ่านรอพรุ่งนี้นะครับเด็กฝึกส่งของ โอเค ไม่ได้จะไปรถไปเช้าวะ เดี๋ยวนะวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม ไปส่งของก่อน ที่ไหนนะ ส่งสินค้าของ RVO ที่ไหนไม่รู้ อ๋อส่งให้คนนี้ คนที่ไม่ค่อยพูดด้วยตัวเอง คุยยากจังเลยเวลาอยู่ม้าเนี่ย
Delivery.
มาส่งของมา
Delivery.
Why
ส่งของไม่ใช่ฉันมาช่วย
you?
RVO ส่งของน่ะ
Thank you.
ขอบคุณนะ เรียบร้อยจบแล้วก็กลับไปหา RVO แล้วบอกว่าฉันทำเสร็จแล้ว RVO ทำอะไรอยู่ RVO แล้วทำไม ไลอันถึงมาคุยกับเขาอันนั้นนะ
How did it go?
เป็นไงบ้างส่ง แล้วเหรอ
Did you make the delivery?
ฉันลืมถามอ่ะ
Huh? Well, maybe by the time I make his By the way, Builder.
เอ้า -5 เฉยเลย ได้ค่าตอบแทนบวก5ลบ5อะไรวะเนี่ยไม่บวกไม่ลบซะงั้น ได้ตังค์ไป30 บาทด้วยของค่าส่งของ โอเค ไปเข้าหอการค้าครับ รู้สึกว่าเวิร์กช็อปเรายังไม่ขึ้น2ดาวถูกไหม422เลยเหรอ ยังไม่ได้ต้อง2ดาวขึ้นไปครับ ภารกิจเอาที่เพิ่มเยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะสุดจะเป็นอันนี้ต้องทำท่อยาง42โอ้โห แต่ว่าได้ความสัมพันธ์กับเบอร์เกตเพิ่มขึ้นนะเบอร์เกตก็จะไม่โกรธเราเฮ้ยแต่นี่ทำกระจกอะบวก16 ท่อยางเหรอวะ รับมา ทำท่อยางผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าปกติเราจะได้ยางน้อยมาก แล้วประเด็นคือท่อยางเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจด้วยไม่เอามาละเกะกะ ไม่ค่อยมั่นใจด้วยว่าท่อยางเราทำได้หรือเปล่าแต่รับไว้ก่อนเนื่องจากว่ามันเป็น quest ที่ให้ค่าประสบการณ์เยอะแล้วก็ ให้ค่าชื่อเสียงเยอะด้วยนะครับ แน่นอนว่าเน้นชื่อเสียงอะไรอะจดหมายอะไรวะ จดหมายศูนย์วิจัยเอ้าเสร็จแล้วเหรอโต๊ะทำงานชั้นกลาง นี่เหรอโต๊ะทำงานขั้นกลาง ก็เหมือนอันนู้นเนี่ยมันก็เหมือนการอัปเกรดโต๊ะวะแล้วผมเรียนทำไมวะเนี่ย เอ๊ะแล้วท่อยางอยู่ไหนวะ นี่เหรอท่อยาง โหพระเจ้า ต้องใช้ยางว่ะ งั้นก็อันไหนทำได้ทำก่อนฮะ ท่อยางทำที่ไหนอะ เตาหลอมเหรอไม่ใช่ยาง เปลือกยาง เดี๋ยวนะท่อยางมันทำมาจากอะไร ทำมาจากยางธรรมดา แล้วยางธรรมดามายังไงอะ เอาแล้วไง เอาแล้วไอ้ปิ้นงานเข้าแล้ว รองเท้าพลังเวทบวก5อดทนบวก6ใส่เลยครับ เอาละงานเข้าแล้ว แล้วประเด็นคือยางหาไงวะ อันนี้ก่อนนี่ก่อน โต๊ะทำงาน อัปเกรดครับ ยืนยันครับ โต๊ะทำงานขั้นกลางเสร็จแล้ว ต่อมาเราสามารถทำอุปกรณ์ได้เยอะขึ้นนะผมพวกวาล์วหินโครงเลนรั้วไม้หม้อทองแดงดินปืนองค์ประกอบสำรอง ระเบิด ที่ผมจะทำต่อแน่นอนว่าเราต้องอัปเกรดอุปกรณ์เป็นขั้นต่อไปได้แล้วนะผมนี่ขวานเหล็กกับพลั่วเหล็ก ไอ้หยาเหล็กหล่อมันมายังไงวะเนี่ยต้องใช้เตาพลเรือนขึ้นไปต้องเก็บของมาจากซากวิชิต้าอันตรายโรตีเหล็กลุงหนวด แท่นไม้เนื้อแข็งหินลับมีด อยากทำชะมัดแต่ไว้ก่อน ไปหายางกันก่อนแน่นอนว่ายางมันหายากอย่างที่เคยบอกกันไว้แล้วยางมันจะหาจากไหนได้วะ ถ้าเกิดที่นึกออกง่ายๆก็คือแถวๆนี้มียางอยู่ที่เรามาขุดเมื่อเช้าๆอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ ชิ้นส่วนหินอ่ะขุดเล่น ได้เศษขยะด้วยครับนี่อันนี้ที่เอา ต้องเผา งานนี้ต้องเผาอย่างเดียวเผาลูกเดียวเลยครับ รับ quest มาแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะไอ้ปิ้น นายจะทำตัวเป็นคนไม่ดีละทิ้ง quest ไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ หินสองกองไม้ หินสองกองใส่ไข่ ไม่ใช่ ตรงนี้ก็เศษไม้ หายางไว้ครับอย่าคิดเยอะ เฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าอะไรวิ่งตาม ไม่มีจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะเอายางก็ต้องแบบ ลงรีไซเคิลอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วมันโคตรเปลืองตังค์อ่ะ200ต่ออาทิตย์เลยนะเว้ย แต่จ่ายไปแล้วรอบนี้ไม่เป็นไร อันนี้นับปะ กองขยะโลหะ ได้โลหะปะถ้างั้นอะแท่งเหล็กงี้ปะ เศษทองแดงวะ เศษขยะธรรมดา เยี่ยม ต่อมาครับกองขยะผสมเจ้ายางครับขอเศษยาง เอายางมา ฉันเห็นว่าแกมียางอยู่ตรงนั้นตรงนี้3อันเอานี้ก่อนแหละ เอ้า what อ๋อมันขุดแต่ไม่เห็นหลอด โอเคเยี่ยมครับ กองขยะอะไร stamina หมดอ่ะทำไงได้บ้างวะเสียดายอ่ะ ขุดไม่เสร็จอะครับ พลังกายไม่เพียงพอ โอเคถ้างั้นก็เจ้าม้ามานี่ ขอขี่หน่อย เร่งความเร็ว เร็วได้แค่ไหนเจ้าม้า เร็วกว่านี้อีก อย่าเร็วได้แค่นี้หรอแต่ก็เร็วอยู่นะ ที่ต้องไปนะครับจุดแรกเลยไปนักวิทยาศาสตร์ไปหานักวิทย์แล้วก็ให้เขาอัปเกรดอุปกรณ์ไม่ใช่ดิเรียกว่าทำบลูพินท์ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าอันเก่ามันเสร็จแล้วอย่าให้เสียเวลา เนี่ยผมเกลียดตรงนี้จังเลยอ่ะ มันแบบเบรกยากอ่ะม้ามันไม่ดีอ่ะ แล้วเสียเวลาโดดขึ้นโดดลงไหมเนี่ยฮะ นักวิทย์ครับอยู่ไหมครับ อยู่นั่งข้างบน ขอคุยหน่อยครับ ขอทำเป็นเครื่องประมวลเดี๋ยวก่อน เครื่องตีรูปช่างตัดเสื้อ เครื่องขัดเกลาราวตักผ้าเอาราวตักผ้าก่อนแล้วกัน หลายๆคนก็คงงงนะครับว่าแล้วไม่ทราบว่าพี่ปิ๊นเอาราวตักผ้าไปทำเกลืออะไรครับ ตักแม่งเลย2อัน ให้เสร็จในวันเดียว ราวตักผ้ามันบอกว่ามันสามารถตากเนื้อได้เป็นไปได้สูงว่าเราจะตากเนื้อเรามีเนื้อไว้กินในยามฉุกเฉินนะฮะ เพราะว่า ไปลงดันแล้วเราเอ้ยไม่ใช่ดิอย่าเรียกว่าลงดันเลยเรียกว่าทำอะไร stamina แม่งก็หมดไวมากนะผม จะได้ตักเนื้อไว้กินได้บ้างนะครับ อย่างน้อยจะได้แบบ ไม่ต้องแบบวนกลับมาแล้วบอกว่า stamina หมดแล้วอะไรเงี้ย อย่าเป็นเวนั้นเลยไม่ดี โอ้โหโคตรปากกลัวเลย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งมาหาร้านบลูมูนก่อนนะครับจำได้ว่าเรามีโควต้ากินอาหารเลย2ครั้งฉะนั้นเราต้องรีบกินให้คุ้ม แล้วก็รีบไปขุดเศษอะไรเศษอะไรต่อนะครับผม ขอเมนูถูกสุดในร้านครับ เยี่ยม5บาท5บาทได้ stamina มา29ก็ถือว่าไม่เลวนะ เฮ้ยว่าแต่ทุกคนทำอะไรกันเนี่ยสุดท้ายใครๆนั่นก็ไม่เชื่อ เขาคุยอะไรกันอะ
See you.
ขอคุยกับทุกคนหน่อยครับ
Howdy, catch you later.
ทุกคนมารวมกันน่ะ
Hi, farewell.
เรื่องอะไรไม่รู้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะคุยกับทุกคนแบบฟรีๆ
Owen was telling me.
ไม่ต้องเดินหาให้ทั่ว
Hi, catch you later.
เย่ว่าไง
Bye.
ซูจินนั่งอะไรคนเดียวตรงนี้ เหลือใครที่ไม่คุยวะเมดินคุยแล้วเมดินคุยยัง
We were short-handed.
อ๋อยัง เดี๋ยวเขาหาว่าเราคุยแต่กับสาวๆไม่ได้เลย
Be seeing you.
My grand Viv.
พวกคุณนี้
Hello.
ไร้กาจ
See ya.
Hey there, builder. Hey.
สวัสดีเวิร์กช็อปเหมือนว่า คุณจะราบรื่นดีนะ
Catch you later.
ก็ราบรื่นดี
Howdy.
ครับ
See ya.
แล้วคนอยู่กันเยอะมากเลย
Hi. See ya.
ถ่ายรูปสักแชะดีไหมเนี่ย ไว้ก่อนไว้ก่อนไปทำงานของเราก่อน stamina ที่เหลืออยู่ มันจะพอกับทำยางหรือเปล่าวะทุกคนผมกลัวไม่พอทำยางมากเลยอะแล้วเกิดมันไม่พอการทำยางขึ้นมามันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยนะเว้ย จะเสียเวลากับภารกิจนี้กับคนที่เราไม่ค่อยชอบด้วยเพราะเขาแบบกรมป่าไม้อะ แค่ตัดไม้ก็ผิด เศษยาง5อันครับ ไป ขยะเครื่องกลไป เตาหลอม แท่งทองแดงไม่พอไป double ทองแดงไป เครื่องจักร กระดานหินไป ยกเลิกอันนี้ อิฐหินนะ เครื่องบดท่อยาง เรามีอยู่ในตัวนี้6อันปะ ใช่ มีตัวนี้6อันนะครับ เราขายแค่2อันเอง เรามีของเก่าเหลือไว้พอดี ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะครับ ประเด็นคืออยู่ไหน มันขึ้นว่ามีนะ แต่มันไม่รู้อยู่ไหน นี่เจอละ รอดไปนะ รอดไปนะเอง เหลือ stamina ที่เหลืออยู่เราต้องเอาไป ลงกับของที่เรายังไม่ค่อยมี อย่างเช่น ตัวนี้ ไม่ค่อยได้ค่า ได้ลำแหลมไหม เส้นได้เปลือกไคตินอุจจาระ เปลือกอุจจาระถ้าอย่างนั้นเราฆ่าวัวดีกว่าฆ่ากระทิงดีกว่า ฆ่ากระทิงเอาเนื้อนะครับเผื่อได้เนื้อ แล้วก็ขนชิ้นส่วนหนังอะไรพวกนี้มันใช้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ใช้ สตามิน่าที่เหลืออยู่ ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้ม โอเคหมดพอดี หมดเกลี้ยง โอเคเก็บออริกาโน่1ทีหมดพลังงานครับเกลี้ยง ไปพร้อมนอนเกลี้ยงขนาดนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วจ้า เศษยาง ก็หวังว่า ได้ท่อยางเพิ่มเลยเหรอ ถามจริง แล้วก็ได้ยางไหมไม่ได้ขาดอันนึง กี่นาทีเสร็จอะ7 นาทีเลยเหรอ7 นาทีมันจะยังมันจะเช้าเลยปะวะ หรือมันจะเสร็จทีละอันหรือมันเสร็จหลายอันพร้อมกันวะยืนรอแป๊บนึงได้ไหมอะแบบว่าใจจดใจจ่อเลยอะไรเงี้ยได้ไหม เครื่องบดว่างเครื่องบดว่างนี่เครื่องบด มีอะไรที่ทำได้มั่ง โต๊ะทำงานขั้นกลางทำไปแล้ว บางทีก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไม ร่มกันแดดไม่ทำรวบรวมน้ำค้างใช้แท่งไม้หนังธรรมดาอิฐหินอ่อน ช่องเผา กระดานหิน หินอ่อนไหม อ๋อหินอ่อนแผ่นไม่มีอีก หยุดทำอันนี้ทำอันนี้ดีกว่า เติม เติม เพิ่ม แล้วเนี้ยขยะมีวี่แววว่าจะออกไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอไม่มีงั้นนอนแล้วนะเที่ยงคืนแล้วนะ แพนด้านะ <laughs> แพนด้าง่ายด้วยประเด็นในช่วงเนี้ยบานอนครับ เมื่อคืนนอนดึกนิดหน่อยนะครับ ตาคล้ำนิดนึง นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามในครั้งหน้าแต่ผมนายปริศเกมมีชื่อว่า My Time at Sandrock หน่อยก็จะเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็ฝากคอมเมนต์งานเพื่อพัฒนาผลงานแต่แบบหน้าบ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน